พอเขาประกาศเจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในองค์หน้าเขาจะรู้เลยก็หยิบที่สายสิญจน์เลย บัดนี้พร้อมแล้วเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพอพระสงฆ์ทีเดียวในใจก็หยิบเลย แล้วก็รับสายสิญจน์รับสองมือประคองไว้อยู่ พอสวดมนต์จบพอจะพักว่าโตแล้วก็ องค์สุดท้ายทุกรูปไปจำไว้ใครนั่งสุดท้าย พอพระวะตกแล้วก็ม้วนสายสิญจน์ทันทีเลยประสานมือไว้อย่าอย่าไปกลางสองข้าง ประสานที่มือรับไว้นี่ก่อนพอพระครูให้ศีลเสร็จแล้ว นะก็วิปติก็จะมีองค์ที่สามก็ขัดสักเค ขัดสักเคก็ต้องตั้งตลปัดขัด พอธรรมสวนกาโรอายัมพทันตา ธรรมสวนกาโล อายัมพทัน ตา พนมมือแล้วก็บอกเนี่ยตกท้องช้างสวยเนี่ย เนี่ยมันจะถึงเนี่ยตกท้องช้างสวยกำลังดีนะนี่อันนี้อันนี้ตึงไปหย่อนลงมาหน่อย ท่านดึงลงมาหน่อยนี่ก็ตกท้องช้างสวยแล้วตรงนี้หย่อนมานิดหน่อย นิดหนึ่งอ่าตกท้องช้างกำลังดี อย่าอย่าตึงเป๊ะแบบถึงแนวนะอันนี้ตกท้องให้ตกท้องช้างก่อน นี่ตกท้องช้างนี่ตกท้องช้างนี่ตกท้องช้าง การคลี่สายสิญจน์หรือว่าการขยายสายสิญจน์ องค์ที่หนึ่งจะขยายสายสิญจน์มาเนี่ย องค์ที่สองต้องรับสองมือที่สามต้องรับสองมือต้องรับสองมือไปจนจบองค์สุดท้าย แล้วก็ดึงเผื่อไว้นิดหนึ่งเพื่อให้สายสิญจน์น่ะตกท้องช้าง ตอนแรกเนี่ยรับสายสิญจน์มาเนี่ยต้องเอามือสำรวมก่อนแล้วก็มีสายสิญจน์ด้วย แต่เวลาขึ้นสวดพนมมือเนี่ยสายสิญจน์ก็ต้องให้ตกท้องช้างหน่อยจะได้สวยนี่เรื่องสายสิญจน์
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภา เว นัสทธาโส ที ภาวันตุเต
ขึ้นเพราะว่าตุแล้วม้วนเลย แล้ววิธีม้วนสายสิญจน์เนี่ยม้วนเร็วนะม้วนกำลังดีกำลังดีเนี่ยท่านหันมาดูเนี่ยม้วนกำลังดีอย่าเร็วแล้วส่งสองมือรับสองมือ